กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับกิตติกู๊ดคาร์นะคะ วันนี้นะคะมาด้วยเจ้ามาด้าพามาชมอาณาจักรมาด้าเลยว่ามีรุ่นไหนแบบไหนบ้าง มาที่คันแรกเลยค่ะพี่ๆค่ะคันนี้จะเป็น Mazda2 นะคะ ปี 2018 นะคะ สีเทา clean clean นวลๆให้แบบนี้เลย หรือจะเป็น Mazda3 ทรงแฮชแบ็ก5ประตูคันนี้แนวสปอร์ตมากๆเลยค่ะ และคันสุดท้ายนะคะ เป็นปี 2020 กระจังหน้าเขาเห็นไหมโดดเด่นมากๆเลย คันนี้สวยเหมือนกันสีแจ่มมาก มาต่อกันเลยนะพี่ๆ เดี๋ยวดีมพามาดูภายในของเจ้ามาด้ากันว่าจะสวยและหรูขนาดไหนบอกเลยว่าฟังก์ชันให้มาแบบไม่มีกั๊กจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หรือว่าหน้าจอ touch screen นะคะ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ ไม่พูดเยอะ มาในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะคะ พี่ๆเห็นไหมว่าจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับตัวรถเลย แล้วก็กว้างมากดูจากการท่านั่งนะคะ กว้างจริงๆบอกได้เลย เป็นรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ดีนะคะ ชมรอบคันของเจ้ามาด้ากันไปแล้วนะคะ ถูกใจเพื่อนๆหลายคนแน่นอนนะคะ แล้วน้องมีมากกว่า 3 คัน แล้วมีมากหลายเฉดสีเลยนะคะออปชั่นฟังก์ชันของน้องให้มาแบบล้นๆเลย แล้วก็ราคาน้องไม่สูงด้วยผ่อนสบายๆนะคะพนักงานบริษัทนะคะ รายได้ 12,000 ต้นๆ ก็สามารถเป็นเจ้าของน้องได้แล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าอยาก walk in เข้ามาดูรถนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์41 หรือลูกค้าต่างจังหวัดนะคะทักเข้ามาทาง LINE แอดของบริษัท หรือว่า inbox ในเพจได้เลย เดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูนะคะ อยากได้แบบไหนทักเข้ามาบอกกันได้เลย เรามีรถให้เลือกมากกว่า 900 คันนะคะ แล้วก็มีจัดส่งให้ลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ต่างจังหวัดมีเซ็นเอกสารจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีเหมือนเดิมเลย ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ